เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์เกตลิหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับก็แน่นอนวันนี้มีอีเวนต์การ์ดประจำสัปดาห์นะผมนี่คือการอัดของผมอ่ะคือรอบที่3แล้วมันมีปัญหาแม่งอัด2รอบมันมีปัญหาตลอดเลยนะก็หวังว่า ครั้งเนี้ยมันน่าจะไม่มีปัญหาแล้วมั้งนะถ้ามันยังมีอีกผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงแล้วนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีเขาเรียกว่านะมีการ์ดมาใหม่ ซึ่งชื่อว่า Evo Vesta นะผมก็คือเพิ่มการคุมเต่า 55% นะผมบวกคุกกี้ 10% แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ตัวเองรับการ์ด recharge แล้วก็เมื่อตกพื้นที่เมื่อเกิดแบบว่าฝ่ายตรงข้ามเกิด victory กักขังและยกเลิกการทอยเต่านะครับผมจะขอแบบสรุปแบบง่ายๆเลยนะครับส่วน ความสามารถตัวละคร มันก็คือเมื่อทอยเต่าผ่านฝ่ายตรงข้าม 80% เปลี่ยนเป็นหุ่นไลกาเลยแล้วก็เมื่อทอยเต่า 75% เลือกทอยหน้าหลังนะครับผมแล้วก็วิธีการหาแน่นอนคุณต้องทำการสะสมดอกไม้รองเท้าส้นสูงดอกไม้ รองเท้าแล้วก็กล่องรองเท้าอย่างละ2ใบเพื่อแลกเป็นรองเท้าส้นสูงสุดหรูสะสม5ใบเพื่อแลกเป็นการ์ดตัวละคร1ใน5ซึ่งผมบอกไปเลยว่าผมอะหมดกับเว้นเนี่ย 12,000 เพชรนะครับ ก็คิดอยู่ว่าจะบวกอีก179 บาทเพราะว่าผมก็ต้องไปเติมด้วยไงนะครับผมไม่คือแน่นอนฟังชัดเจนนะเติมแบบเติมแน่นอนนะครับผม เหนื่อยใจจริงๆหวังว่าการอัดครั้งนี้ คงจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมโอเคซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปไม่ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ให้ตายเถอะ